นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ มโนปุพพังคมาธัมมา มโนเสฏฐามโนมยา มนัสสาเจปทุเทนะภาสติวา กะโรติวาตโตนังทุกขมันเวติจักกังวะวะหะโตปทันติณโอกาสบัดนี้จะได้รับประทาน แสดงพระธรรมเทศนา เพื่อประคับประคอง ฉลองศรัทธา ประดับปัญญาบารมีของญาติโยมสาธุชน ที่ได้พร้อมใจกัน มาบำเพ็ญกุศล เนื่องในวันสำคัญของศาสนา และวันสำคัญของชาติในวันนี้ และเพื่อแนวทางแห่งการศึกษา นำไปประพฤติปฏิบัติให้เกิดประโยชน์สูงสุด ในชีวิตประจำวันเป็นลำดับสืบต่อไป วันนี้ เป็นวันที่ปวงประสบนิกรชาวไทย จะได้น้อมจิตน้อมใจ ปฏิบัติ ในกิจที่จะพึงกระทำเพื่อถวายเป็นพระพรชัยมงคล แด่สมเด็จ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ในวันนี้ซึ่งเป็นวันเฉลิมพระชนมพรรษา ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ก็ได้ตั้งสัจจะอธิษฐาน ชำระกายวาจาใจของตน ให้ตั้งอยู่ใน กัลยาณธรรม มี จิตที่บริสุทธิ์ ในเบื้องต้นแห่งวัน ในท่ามกลางแห่งวันและในที่สุดแห่งวันในวันนี้ ก็เพื่อจะร่วมน้อมอุทิศถวายเป็นพระพรชัยมงคลร่วมกัน และนอกจากนั้นก็ยังเป็น วันธรรมสวนะ ซึ่งในวันนี้เป็นวันพระ ที่สามแห่งวันเข้าพรรษา เราเข้าพรรษามาแล้วสามวันพระด้วยกัน วันนี้ก็เป็นวันที่สาม แล้วก็ ก่อนที่จะแสดงพระธรรมเทศนาก็ในนามพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูวิมลอัฐวาที พร้อมทั้งคณะสงฆ์และญาติโยมทุกคนทุกท่านนั้น ขอแสดงความเสียใจ กับการจากไปของแม่ชีนุช เมื่อวานนี้ เสียชีวิตกระทันหัน ได้ข่าวว่าไปเก็บมะม่วง อยู่ที่กุฏเมชี ประมาณบ่ายสอง น่าจะเงยสอยมะม่วงไหลเหยียบเก้าอี้ขึ้นไป หน้ามืด ตกล่วงลงมา ปรากฏว่าในช่วงประมาณบ่ายสองนั้นแม่ชีทุกคน พักผ่อนกลางวันอยู่ มีตนเองเพียงผู้เดียวเท่านั้น ไปเก็บมะม่วงกะว่า จะรับประทานมะม่วงสักหน่อยในวันนี้ ก็คงจะเปรี้ยวปาก พลัดตกมาไม่มีใครรู้ พอจะรู้อีกทีก็หมดขึ้นแล้ว ในช่วงประมาณสี่โมงเย็นเมื่อวานนี้ ก็ขอแสดงความเสียใจญาติโยมก็คงจะรู้จักกันแม่ชีนุช ที่มานั่ง หลับศีลกัน ผมขาวๆนะยังอายุ ก็มีโรคหลายอย่างนะ ก็แสดงความเสียใจ ช่วงเย็นก็จะมีแม่ชีสองคนนะ ขึ้นทำวัดทุกวัน ก็จะมีแม่ชีลำจวนบุญจรัสและแม่ชีนุชสองคนนี้ ท่านใดที่ติดตามการถ่ายทอดสดของอาตมาภาพก็จะเห็นในอุโบสถนะ ก็จะมีแม่ชีสองคนนี้ลงประจำ แต่แม่ชีนุชก็ได้ข่าวว่ามีโรคหลายอย่างก็เลยอาจจะไปหาหมอบ้าง ก็จะเหลือแม่ชีลำจวน แม่ชีลำจวนก็ป่วยบ้างอะไรบ้างก็มานะญาติโยมดูถ่ายทอดสดก็จะเห็นนะ เพราะนั้นก็ให้ญาติโยมท่านทั้งหลาย รับรู้รับทราบว่า เพื่อนกัลยาณธรรมของเรา ซึ่งหลายคนก็ไม่คาดฝันว่า จะจากกันไปเร็วขนาดนั้นก็ทุกคนก็มีแต่ความเสียใจเสียดาย พระสงฆ์องค์สามเณรก็ ตะลึงในความเป็นไปอย่างรวดเร็ว เพราะเมื่อวานช่วงเช้าช่วงเพลก็ ยังคุยกันอยู่สองชั่วโมงภายหลังเสียชีวิตแล้ว นั่นเป็นเรื่องของชีวิตที่จะให้ญาติโยมได้ทราบกันว่า เรามีเพื่อนกัลยาณธรรม ซึ่งได้บวชเป็นแม่ชีอุทิศตน ถวายเป็นพุทธบูชา เป็นอุบาสิกาที่ รับใช้พระเดชพระคุณหลวงพ่อในการตระเตรียมภัตตาหารเช้าและภัตตาหารเพล บัดนี้ก็ละสังขารละโลกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราก็แสดงความเสียใจ นี่ก็จะบอกให้เห็นว่าชีวิตของมนุษย์นั้น ที่ญาติโยมได้ฟังเทศน์ฟังธรรมมานั้นไม่ผิดหรอก ว่าชีวิตไม่เที่ยง ตอนนี้ก็มีให้เห็นชัดว่า ตอนเช้าเราก็รับประทานด้วยกันปราศัยพูดคุยกัน แต่ก็ไม่แน่หลังจากนั้นจะมีอะไรเกิดขึ้นไม่มีใครทราบ เพราะนั้นสิ่งจำเป็นที่สุดก็คือตามที่พระศาสดาทรงตรัสเตือนไว้ ว่าเกิดมาเป็นมนุษย์แล้วต้องรู้ตัวมีสติ กำหนดรู้ว่า วันและคืนนั้นล่วงไปล่วงไป อาการใดๆที่เราจะพึงกระทำนั้นเราทำแล้วหรือยัง คุณงามความดีเราทำกันหรือยัง โดยเฉพาะอย่างยิ่งการมีจิตเมตตาเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ให้กันและกันนั้นเราได้เพิ่มให้เกิดขึ้นในจิตใจของเราหรือยัง นั่นเป็นกิจที่เราจะต้องศึกษาเพราะว่า ความเป็นอยู่ของมนุษย์นั้น ไม่ได้อยู่ตลอดรอดฝั่งร้อยปี จะถึงหรือเปล่าไม่มีใครทราบก็จะจากกันไปแล้ว เพราะฉะนั้นจงทำวันนี้วันที่เห็นหน้ากันให้ดีที่สุด ไม่ควรจะผูกแค้นก่อศัตรูซึ่งกันและกันเอารัดเอาเปรียบกัน จะเป็นการ ไม่เกิดประโยชน์แก่ตนเองด้วย และก็ไม่เกิดเป็นการสัมมาปฏิบัติในชีวิตประจำวัน วันนี้สืบเนื่องจากที่อาตมาภาพ ได้อัญเชิญมาแสดงพระธรรมเทศนาในส่วนของ ใจเป็นใหญ่นั้นสามธรรมาสแรกจบลงไปเป็นที่เรียบร้อย วันนี้กะว่า จะแสดงเป็นธรรมะกันสุดท้ายแห่งเรื่องจักขุบาลที่พูดถึงเรื่องใจเป็นใหญ่ ภาคที่สี่วันนี้ ให้ญาติโยมได้ฟังในส่วนของกิจวัตรที่ พระผู้หนึ่งดำเนินชีวิตด้วยความไม่ประมาท จนได้ทำที่พึ่งแห่งตนอย่างสมบูรณ์ที่สุด ท่านทั้งหลาย ในเรื่องก็ญาติโยมถ้าได้ฟังมาทุกทุกกันที่อาตมาได้อัญเชิญมานั้นก็ จะทราบกันดี เพราะในครั้งที่แล้วนั้นได้แสดงถึงพระเถระ จะเข้าเฝ้าสมเด็จพระศาสดา โดยมีหลานที่บวชสามเณรนั้น พากลับพระเชตวัน แต่เนื่องจากว่าสามเณรนั้นเป็นผู้โลเล ชอบสตรี มาถึงเมืองเมืองหนึ่งอัฏฐสระ เป็นชื่อของเมืองที่พระเถระเคยอาศัยอยู่ช่วงที่ท่านเดินทางจากวัดเชตวันไปนั้น ปรากฏว่า มีเสียงเด็กหญิงคนหนึ่งกำลังหาฟืนอยู่ปล่อยพระเถระบอกให้พระเถระคอยสักครู่ ตนเองก็ไปเจรจากับเด็กหญิงคนนั้น ก็ปรากฏว่าไม่รู้ว่าจะเจรจากันอย่างไรก็ตกลงกันทำให้ศีลวิบัติของสามเณรเกิดขึ้น เมื่อสามเณรกลับมาพระเถระ ก็ตำหนิติเตียน ทิ้งสามเณรนั้นไป โดยที่ว่า ถึงแม้เราจะตายที่นี่ จะไม่เดินทางไปด้วยกันกับคนทุศีลเช่นอย่างเธอ พระเถระก็ได้กล่าวอย่างนั้น เพราะฉะนั้นพระเถระเนี่ยหลายคนก็อาจจะคิดว่าท่านเป็นพระอรหันต์แล้ว ทำให้ท่านโมโห แต่แท้ที่จริงไม่ใช่โมโหเพราะท่านเป็นพระอรหันต์แล้วไม่มีโทสะ โกรธเคืองกับใครเลย แต่ท่านไม่คบกับคนพาล เพราะฉะนั้นในอรรถกถาท่านกล่าวไว้ว่าชื่อว่าคนพาลเนี่ย คือคนทำผิดศีล จะเป็นศีลห้าศีลแปดศีลสิบ ขอให้ท่านทั้งหลายเหล่านั้นเนี่ยผิดศีลข้อใดข้อหนึ่งเขาเรียกว่าเป็นคนพาล เพราะฉะนั้นพระเถระมีปกติติเตียนคนผิดศีล ท่านไม่ได้โกรธแต่ท่านไม่เดินทางกับคนทุศีล ท่านบอกว่าเป็นสมณะนักบวชแล้ว คุณชาติสักว่าศีลยังไม่สามารถบำเพ็ญให้เต็มได้ และจะไปเป็นคฤหัสถ์จะทำอะไรได้ ท่านพูดอย่างนี้อย่างชัดเจนเพราะฉะนั้นเมื่อสามเณรนั้นหนีออกไปพระเถระก็นั่งอยู่แถวนั้นเสียสละชีวิตถ้าเกิดว่าไม่สามารถเดินทางไปถึงเชตวันได้เนื่องจากพระเถระตาบอด ในขณะที่สามเณรเดินออกจากพระเถระนั้น อาสนะของท้าวสกะเทวราช แสดงอาการร้อน ซึ่งในขณะนั้นท้าวสกะเทวราชกำลังนั่งดีๆอยู่ และอาสนะของท้าวสกะเนี่ยยาวหกสิบโยชน์กว้างห้าสิบโยชน์ ความสูงในสิบหกโยชน์นะ เหมือนกับบัลลังก์หรือเรียกว่าอาสนะ ของท้าวสกะเทวราชทราบไหมโยชน์หนึ่งสิบหกกิโลนะ มันสูงกว่าเพดานบินอีกนะเครื่องบินในประเทศในมนุษย์เนี่ยนะ สูงขนาดนั้นนะด้วยเดชของศีลแห่งพระเถระแสดงอาการร้อน อาสนะนั้นร้อนพระอินทร์นั่งไม่ได้นึกออกไหม พระเถระไม่ไปกับสามเณรขณะเดียวเท่านั้นนะอาสนะของพระอินทร์ที่มันสูงขนาดนั้นหนาขนาดนั้นนะ ร้อนพระอินทร์นั่งไม่ได้ พระอินทร์ก็เลยนึกดูว่าอาการร้อนแบบนี้มีอะไรเกิดขึ้น เปิดจักษุทิพย์มาดูโลกมนุษย์ ท่านจะไปดูทุกโลกอ่ะเห็นพระเถระนั่ง ไม่มีใครมีหลานคนหนึ่งทิ้งพระเถระแล้วด้วยเดชของศีลเนี่ยของพระเถระนะพระอินทร์เห็นแป๊บเดียวเพราะหนึ่งวิเนี่ยพระอินทร์สามารถรู้ หนึ่งพัน เรื่อง สองวินาทีเนี่ย สองพัน เรื่องเลยพระอินทร์รู้ทันที พระอินทร์ก็เห็นว่าพระเถระตอนนี้เนี่ยพระคุณเจ้ามีศีลบริสุทธิ์มีปกติติเตียนคนทุศีลบัดนี้ เป็นผู้อนาถาไม่มีใครเป็นที่สองนั่งที่ดงอยู่ในป่ารูปเดียว ถ้าเกิดว่าเราไม่ไปที่นั่นศีรษะของเราจะพึงแตกพระอินทร์คิดอย่างนั้นนะตอนนี้ร้อนก่อนอาสนะนะถ้าพระอินทร์ไม่มาศีรษะของพระอินทร์จะแตก เดือดร้อนพระอินทร์นะ ทีนี้พระอินทร์ก็เลยลงมาเนรมิตเป็นคนเดินทาง และทำให้มีเสียงเดินไปพระเถระก็ถามว่าเจริญพรโยมกราบนมัสการ ทำไมมาอยู่ในดงรูปเดียวล่ะ ก็พระเถระก็ได้เจริญพรไปตามความเป็นจริงพระอินทร์ก็ถามว่าพระคุณเจ้าจะนิมนต์ไปไหน เพราะอาตมาภาพจะไปวัดเชตวัน และโยมล่ะไปไหนก็ผมก็จะเดินทางไปเมืองเชตวันเหมือนกันขอรับพระเถระก็บอกว่าถ้าอย่างนั้นท่านเชิญไปเถิด พระอินทร์ก็ถามว่าและพระคุณเจ้าล่ะอ๋ออาตมาเป็นคนตาบอดไม่สามารถเดินทางไปได้ ถ้างั้นเดี๋ยวไปกับผมยังไงเราก็ไปในทิศทางเดียวกัน พระเถระก็ปฏิเสธว่าอาตมาเป็นคนทุพพลภาพ ไม่สามารถเดินทางได้ไกล เพราะฉะนั้นให้ โยมบาสกก็เดินทางไปเถิดเดี๋ยวอาตมาก็ค่อยๆไปทีหลัง พระอินทร์ก็บอกว่าข้าแต่พระคุณเจ้าถ้าพระคุณเจ้าไปกับผมนั้น ในบุญกุศลทั้งหลายสิบผมก็จะได้บุญกุศลอย่างใดอย่างหนึ่งเพราะผมไม่มีธุระรีบด่วน พระเถระได้ยินว่าในบุญกิริยาสิบ ผมจะได้บุญ ประการใดประการหนึ่งพระเถระเลยรู้เลยว่าคนเนี้ยเป็นคนดีเพราะรู้จักบุญกิริยาวัตถุสิบ มีไวยาวัจจะใหม่คือขวนขวายช่วยเหลืออะไรเงี้ย พระเถระก็รู้ว่า บุรุษคนนี้เป็นบัณฑิตแต่ท่านไม่ได้ทราบต่อไปว่าคนนี้เป็นพระอินทร์นะ เพราะพระเถระเนี่ยเป็นพระอรหันต์ก็จริงแต่ท่านไม่มีจักษุทิพย์ ไม่สามารถกำหนดได้ว่าคนนี้เป็นใคร แต่ท่านไม่มีกิเลสพระเถระตกลงว่าถ้าอย่างนั้นก็ อาตมาก็จะไปกับโยม พอไปกับโยมพระอินทร์ก็บอกว่าถ้าอย่างนั้นพระคุณเจ้า ยื่นไม้เท้าให้กับผมเดี๋ยวผมจะจับไม้เท้าและพาพระคุณเจ้าไป เมื่อพระเถระยื่นไม้เท้าไปพระอินทร์ก็จับปลายไม้เท้า เดินไปสองสามก้าวถึงวัดเชตวันเลยเพราะด้วยอำนาจแห่งพระอินทร์น่ะ จะทำอะไรไม่ได้ไม่มีหรอกแต่วันพระเถระได้ยินเสียง อ้าวแล้วเสียงนี่ที่ไหนเนี่ย ท่านผู้เจริญเนี่ยถึงวัดเชตวันแล้วอ้าว อาตมาไปเนี่ยไปเป็นเดือนนะ หลายเดือนทำไมวันนี้กลับเร็วจัง ถึงไวจัง พระอินทร์ก็บอกว่า กับผมทราบทางตรงขอรับ ไม่บอกด้วยนะ แล้วก็พาท่านไปพระอินทร์ก็ไปบอกน้องชายของพระเถระ พอไปถึงหน้าบ้านก็แปลงเพศเป็นเพื่อนของน้องชายเนี่ยก็บอกว่าเฮ้ยสหายเอ้ย พี่ชายของเองมาแล้วรู้ว่าเออเพื่อนมาบอกอย่างเงี้ย พระอินทร์ก็หายไปเลย ทีนี้น้องชายเนี่ย ก็ไปก็ไปร้องไห้กลิ้งเกลือกอยู่ที่ใกล้เท้าของพระเถระเนี่ยบอกว่า ไม่เป็นอะไรต่อจากนี้ไปผมจะให้ คนรับใช้สองคนบวชและบำเรอรับใช้คุณพี่ นะเป็นพี่ชาย ทีนี้ก็ได้สามเณรอยู่ดูแล ทีนี้พระเถระก็ไปเข้าเฝ้าพระศาสดาเสร็จเรียบร้อยแล้วก็อยู่มาช่วงระยะหนึ่งในวันหนึ่งพระเถระทั้งหลายเนี่ยมาจากทางสารทิศเข้าเฝ้าพระศาสดาในวัดเชตวัน ปรากฏว่าได้ข่าวว่าพระเถระเนี่ย เดินทางกลับวัดเชตวันเพียงครู่เดียว ดังไปถึงนู่น ก็เลยพากันมาดูพระเถระเมื่อเข้าเฝ้าสมเด็จพระศาสดาแล้วก็จะว่าจะเดินไปหากุฏิของท่าน ปรากฏว่าก่อนที่จะถึงฝนตกพระทั้งหลายเนี่ยก็เดินกลับไปที่พำนักของตนเช้ามา ก็เดินมาใหม่ ทีนี้ในคืนนั้นเนี่ยตกหนักมากและแมลงค่อมทอง ที่มันตกตอนกลางคืนเนี่ย ฝนตกเนี่ยมันจะลนมาในพื้นภาคพื้นช่วงประมาณตีสองตีสามพระเถระก็ลงเดินจงกรมพระจักรบาลนะเดินจงกรมไปมาไปมาเพราะเป็นเรื่องของพระอรหันต์เนี่ยท่านจะไม่นอนตื่นสาย ไม่มีว่าหกโมงอะไรเพิ่งตื่นไม่มี พระอรหันต์เนี่ยจะตื่นแต่ตีไหนไม่รู้ท่านจะเดินจงกรมเป็นเรื่องของพระอรหันต์ทุกรูป จะไม่มีการตื่นสาย พระอรหันต์ก็จะจำวัดประมาณสักสี่ชั่วโมงต่อวัน สามชั่วโมงนั่นแหละหลับหน่อยเดียว แล้วก็ท่านจะประรบความเพียรถึงแม้ว่าท่านหมดกิเลสแล้ว นี่คือเป็นความเป็นอยู่ของพระอรหันต์พอท่านเดินจงกรมเนี่ยพอตอนเช้าเนี่ยพระทั้งหลายมาดูและเห็นทางเดินเนี่ยสัตว์มันตายเยอะว่านี่ที่เดินจงกรมของใครสามเณรก็บอกว่าของอุปัชฌาย์ของผมขอรับพระเถระจากโคบาลพระพระทั้งหลายก็บอกว่าโอ้พระอะไรเนี่ยเหยียบสัตว์ตายเยอะแยะเลยไม่รู้เรื่องรู้ราว ไม่คุยกับพระเถระและกลับไปเฝ้าพระศาสดาแทนไปฟ้องเลย ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญจักขุบาลเถระฆ่าสัตว์เป็นจำนวนมากข้าพเจ้าไปแล้วเห็นไม่อยากจะไปทักถามอะไรแล้วก็พระศาสดาก็ตรัสว่า สัตว์นั้นน่ะที่ตายนั่นน่ะภิกษุทั้งหลายเห็นหรือเปล่าว่าพระเถระเป็นคนฆ่า ภิกษุทั้งหลายก็กราบทูลว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญข้าพระพุทธเจ้าไม่เห็น ทีนี้พระศาสดาก็ตรัสว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เธอทั้งหลายไม่เห็น จักขุบาลฆ่าสัตว์อย่างไรแม้จักขุบาลก็ไม่เห็นสัตว์นั้นเหมือนกันเพราะท่านไม่ตาบอด ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย บุตรของเราเป็นผู้ไม่มีปาณาติบาตมะมะปุตโตในศัพท์นั้นนะที่พระศาสดาตรัสมะมะปุตโตตัวนี้ภิกษุทั้งหลายรู้เลยว่าพระนี้เป็นพระอรหันต์เพราะว่าพระพุทธเจ้าจะตรัสว่าบุตรของเรา ถ้ารูปใดบรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์แล้วนะ พระศาสดาจะตรัสว่า บุตรของเรา นอกนั้นไม่ตรัส อย่างอาตมาเนี่ยอย่างหลวงพ่อเนี่ยยังไม่ใช่บุตรของพระศาสดา ต้องเป็นพระอรหันต์เท่านั้นถึงจะเป็นบุตรของพระศาสดา เพราะฉะนั้นคำว่าบุตรของเราภิกษุทั้งหลายก็รู้ว่าเป็นพระอรหันต์ภิกษุทั้งหลายก็กราบทูลว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ภิกษุผู้มีบารมีขนาดนี้บรรลุเป็นพระอรหันต์ทำไมตาบอดพระเจ้าค่ะ พระศาสดาก็ตรัสว่าเธอทั้งหลายอยากจะฟังหรือ ภิกษุทั้งหลายก็กราบทูลพระศาสดาก็ เล่านิทานของอดีตพระเถระนี่นะว่าสมัยก่อนเนี่ยจักโคบาลเกิดเป็นหมอ เดินหาไปทั่วเนี่ยเก่งหมอคนนี้ มีบ้านหนึ่งครอบครัว ลูกคบแม่บ้านตาบอด หมอเนี่ยไปเจอบอกว่าข้าพเจ้าเป็นหมอสามารถรักษาตาของเธอได้ เราสามารถรักษาตาของเธอหายเนี่ย เธอจะให้อะไรกับเรา ถามผู้หญิงคนนั้นผู้หญิงคนนั้นก็คือด้วยความว่ามันตามันเจ็บมาก มองอะไรไม่เห็นเนื่องจากว่าจะต้องรับผิดชอบครอบครัวลูกหลานด้วย ตอนนั้นก็พูดไปว่าถ้าท่านรักษาเราได้เราพร้อมทั้งลูกครอบครัวเนี่ยจะไปเป็นทาสเป็นบริวารหมอก็บอกว่าตกลงหาหมอเนี่ยเก่งมากให้น้ำยา ให้หยอดครั้งเดียว ตอนเช้ามาหายเลย สุดท้ายหายจริงด้วย พอหายจริงเนี่ยผู้หญิงคนนั้นกลับใจ กลับใจ ถ้าเกิดว่าเราบอกว่าตาเราหายแล้ว เราจะต้องเป็นทาสบริวารชื่อว่าทาสบริวารของคนอื่นเนี่ย ไม่ได้คำพูดดีๆจากเขาเลยเขาจะด่าเขาจะพูดคำหยาบอะไรเนี่ยมันจะเดือดร้อนอยู่ลำบากเพราะฉะนั้นเราแกล้งเป็นอย่างไม่หายเช้ามามาถามว่าเป็นยังไงบ้าง เมื่อวานเนี่ยเจ็บน้อยแต่เมื่อหมอให้ยามาเนี่ยเจ็บมากกว่าเดิมอีกหมอก็ไม่เห็นเลย โกหกไปแต่ที่จริงหายแล้ว หมอก็บอกว่าถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเปลี่ยนยา หมอก็รู้แล้วว่ายาเขาไม่ดีหายแน่นอนแต่ผู้หญิงคนนี้ น่าจะแกล้ง แกล้งแน่นอนหมอก็บอกว่าถ้างั้น เดี๋ยวผมจะปรุงยาให้อีกชนิดหนึ่ง ยาตัวเนี้ยมันจะทำให้ดีขึ้นผู้หญิงคนนั้นก็ไม่รู้หมอคนนี้ก็ปรุงยาตาบอดโมโหไม่ยอมรับคำสัญญานะหมอนะโมโห ปรุงยาตาบอดให้ไป หยอดครั้งเดียวเท่านั้นผู้หญิงนั้นตาบอดสนิทเลย ไม่สามารถมีหมอคนไหนรักษาผู้หญิงนี้ได้พระเถระทำกรรมนั้นไว้และพระเถระเนี่ยเกิดชาติไหนตาบอดตลอด ตาบอดสี่ร้อยกว่าชาติมาเกิดชาตินี้ยังตาบอดอีกมีอุปนิสัยเป็นพระอรหันต์นะ ตาบอด เพราะฉะนั้นพระศาสดาตรัสว่า มโนปุพังคมาธรรมาธรรมทั้งหลายมีใจเป็นใหญ่คือใจหมอตอนนั้นเนี่ยมโนเศรษฐามีใจประเสริฐที่สุดมโนมยาสำเร็จแล้วด้วยใจ กรรมนั้นสำเร็จแล้วด้วยใจเพราะใจตอนนั้นมันโมโหผู้หญิงคนนี้เคืองมากโมโหมากเลยปรุงยาใหม่เลย ทีนี้พระศาสดาตรัสว่าเจหากว่าบุคโลเรียบุคคล มนสามีใจปทุเทนะอันโทษประทุษร้ายแล้วกโรติวากระทำอยู่หรือกระทำอะไรนะหมอตอนนั้นก็ทำยาไงทำอยู่หรือภาสติวาหรือว่ากล่าวคนมีใจโมโหนะจะทำหรือว่าจะกล่าว ทุกขังอันว่าความทุกข์ อันเวติย่อมติดตามปุคลังซึ่งบุคคลนั้นพระศาสดาตรัสว่าถ้าคนมีใจประกอบด้วยโทสะ จะพูดหรือจะทำ ทุกข์ย่อมติดตาม ทุกข์ของพระเถระติดตามมาสี่ร้อยห้าร้อยชาติคือตาบอดเนี่ยตอนนั้นโมโหไง ถ้าใครมีจิตโทสะ พูดก็ดีทำก็ดีขณะนั้นนะทุกข์ย่อมติดตามเหมือนกับล้อเกวียน หมุนไปตามรอยเท้าของโคที่ลากเกวียนไปอย่างนั้น พระเถระทั้งหลายที่มาเฝ้าพระศาสดาณขณะนั้นฟังธรรมะนี้แล้วสลดใจมาก กรรมแค่นั้นนะ ทำให้คนที่เป็นพระอรหันตาบอดและนอกจากนั้นก่อนหน้านั้นเนี่ย ตกนรกหมกไหม้และไปเกิดชื่อว่ากรรม เป็นสภาวะใหญ่หลวงจริงๆรูปอื่นที่ฟ้องพระศาสดาเนี่ยบรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ทั้งหมดสรุปความว่าในเรื่องนี้สอนให้คนใจเย็นใจเย็นเท่านั้นถึงจะประสบความสำเร็จในการดำเนินชีวิตได้ หากว่าใจมีโทสะเคืองตลอดมีอะไรก็เคือง มีอะไรก็ไม่พอใจเพราะในขณะที่ไม่พอใจนั้นจะทำอะไรก็แล้วแต่กรรมติดตามแน่นอนและกรรมหนักด้วยว่าให้รักษาศีลทำใจให้เย็นสบายเย็นลงอย่าโมโหใครการโมโหไม่เกิดประโยชน์ ไม่เกิดประโยชน์เลยพระเถระโมโหผู้หญิงคนนั้นนะปรุงยาดีเป็นเป็นร้าย ตั้งแต่ชาตินั้นมาท่านตาบอดตลอด ผลกรรมมีจริง กรรมมีอยู่จริงไม่ใช่ไม่มีโยมลองนึกดู ในชีวิตของเราเนี่ยความโมโหมันยังไม่มีไม่หมดหรอกทุกคน แต่เราต้องเข้าใจว่าในขณะที่เราโมโหเนี่ยจะทำก็ดีจะพูดก็ตามพระศาสดาตรัสแล้วความทุกข์ติดตามแน่นอน ติดตามไปยาวด้วยว่าญาติโยมจะต้องเป็นผู้ สำเนียกศึกษาอยู่เสมอว่าชีวิตของเรา หากว่าสามารถควบคุมกิเลสคือความโกรธได้ จะดำเนินชีวิตประเสริฐกว่า กว่าชีวิตที่ตกอยู่ภายใต้ความโกรธความเคืองเพราะความโกรธความเคืองนั้นไม่นำประโยชน์มาเลยแม้แต่นิดเดียว สมดังสุภาษิตที่ได้อัญเชิญมาเป็นในเขตบทเบื้องต้นว่า มโนปพังคมาธรรมามโนเศรษฐามโนมยามนะสาเจปทุเทนะภาสติวากโรติวาตโตนังทุกขมันเวติจะกังวะวะหโตปะทัง ธรรมทั้งหลายมีใจเป็นใหญ่สำเร็จแล้วด้วยใจ มีใจประเสริฐที่สุดสำเร็จแล้วด้วยใจ หากว่าบุคคลมีใจ ประกอบด้วยโทสะ จะพูดก็ดีจะทำก็ตามความทุกข์ย่อมติดตามบุคคลนั้นเหมือนล้อหมุนไปตาม รอยเท้าแห่งโค ตัวลากไปซึ่งเกวียนฉะนั้นมีคำอธิบายดังอาตมาภาพบรรยายมาแล้วด้วยประการฉนี้ เทศนาวสาเนในท้ายที่สุดแห่งพระธรรมเทศนานี้ ขออ้างอิงคุณพระศรีรัตนตรัยและอานุภาพเดชบุญบารมีที่เกิดขึ้นจากการแสดงพระธรรมเทศนากุศลบุญราศีเจตนาอันเป็นกุศลของญาติโยมสาธุชนทั้งหลายที่ร่วมการบำเพ็ญในวันนี้ ขอจงเป็นธรรมะเป็นเดชะเป็นพลวะปัจจัย น้อมอุทิศถวายเป็นพระพรชัยมงคล แด่พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวเนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษาในวันนี้ ขอให้พระองค์ทรงมีความสุขเกษมสำราญเป็นร่มโพร่มไทรของปวงพระสงฆ์นิกรตลอดกาลนานและขอบุญบารมีนี้จงเป็นตบะเดชะให้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายเป็นผู้ มีปัญญาบารมี เจริญรุ่งเรืองในร่มธรรมแห่งพระศาสดาสามารถควบคุมจิตใจได้ให้มีกิเลสเบาบางมีโลภะเบาบาง มีโทสะเบาบางมีโมหะเบาบาง และให้เจริญด้วยลาภยศสรรเสริญจตุรพิธพรชัยทั้งสี่อายุวนะสุขะพละปฏิภาณธนะสารสมบัติ คิดหวังสิ่งหนึ่งประการใดอันเป็นไปโดยชอบประกอบด้วยธรรมขอให้ความคิดความปรารถนานั้นทั้งสิ้น จงสมความมุ่งมา่ปรารถนาจงทุกประการ รับประทานแสดงพระธรรมเทศนามา ในมโนปุพังคมกถา พอสมัยได้เวลา จึงขอสมมติยุติพระธรรมเทศนาลงคงไว้ แต่เพียงเท่านี้ เอวังก็มีด้วยประการฉนี้
สาธุพุทธสุโคติตา ความตรัสรู้ดีจริงของพระพุทธเจ้า สาธุธรรมะสุธรรมตา ความเป็นธรรมดีจริงของพระธรรม สาธุสังฆสุปฏิปติ ความปฏิบัติดีจริงของพระสงฆ์